กลับมาพบกับเกม Horizon Forbidden West กันต่อเลยนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะลงดันกันฮะ เป็นภารกิจเสริมนะฮะ เราเก็บให้ครบเลยนะฮะ ก่อนที่เราจะข้ามไปต่อใน โซนต่อไป
Should be able to hack this open.
และภารกิจหลัก โอเค เริ่มเลย ผมก็อยากจะรู้กันดันนี้ เราจะได้โอเวอร์ไลท์อะไรได้อีก โอเค
No turning back once I'm inside.
อาวุธเรามันค่อนข้างพอมาฮะ อัพไปเยอะเหมือนกัน เอ๊ะ เดี๋ยวนะครับ
Hope they'll hold up.
เนื่องจากจริงๆแล้วเนี่ย ผมคุ้นเคยกับการใช้ชุดเกราะเทพในการลงดันนะ แต่ภาคนี้มันไม่มี <laughs> เพราะงั้นเอาชุดที่ดีที่สุดที่ผมอัพเต็มสุดแล้วก็คือตัวนี้ แต่เดี๋ยวต้องดูสถานการณ์นะ อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นชุดเดิมที่มากับเกมนะฮะ ถ้าเกิดมัน work กว่านะฮะ อันนี้เราต้องไปไหนต่อเนาะ น่าจะขึ้นข้างบน หรือไงเอ่ย โอเค ไม่มีทางเลือกละ เขาให้ปีนเราก็ต้องปีนฮะ ไปครับ สักครู่นะครับ ผมขอปิดไปตัวที่เป็นแท็กก่อนนะฮะ ไม่งั้นไม่เกะกะตาฮะ อันนี้อีกตัวหนึ่งใช่ โอเค ค่อนข้างเกะกะลูกตาครับ ออกไปเถอะ โอเคครับ เรียบร้อย ป้าย
Down it is.
ถ้าทางต้องซิปไลน์ลงไปนะฮะอันนี้
Seems sturdy enough.
โอเค ไป โอ้โห แบบนี้อีกแล้วครับผม โอ้โห อลังการกว่าภาคแรกเยอะครับ อันนี้ โอเค ต่อเนื่องครับ ไปจบที่ไหนนะ ว้าว
That was
โอเค
Now I need to find my way to the core.
เราขอสแกนก่อนนะ ในอาณาจักรนี้เราไม่รู้อะไรเลยนะฮะ โล่พลังงาน อันนี้ขนาดเสบียงเล็ก อะโอ ดูเหมือนเราจะต้องไปตรงจุดนั้น แต่ผมขอเสิร์ชตรงนี้นิดนึง โอเค ไม่มีอะไร ไปไม่ได้ครับตรงนั้น เพราะเราโดดไปตกแน่ๆฮะ ตรงนี้เราก็ไปไหนไม่ได้เลยครับ นี่แต่จะต้องมุ่งไปทางนี้เท่านั้นเลย อะโอ หมาคอกี้ก็มาในด่านนี้ด้วยเหรอนี่ อยากให้มันเห็นดีกว่า ไม่อยากบวก เบื่อฮะ
This cloud should hide me for a while.
อ๋อ โอเค ใช้นี่เป็นหลัก จู่โจมดีกว่าครับ นั่นแหละฮะ อย่างที่ทำประจำก็คือจู่โจม แอบลอบโจมตี เพื่อความสะดวก
It's about to get loud.
เพื่อนๆครับ ช่วยสอนวิธีผมหน่อยว่า เวลาดวลกับโบโลเวอร์เนี่ย ถ้าเราใช้หอกของเราอย่างเดียวเลยเนี่ย มีวิธีไหนไหมฮะที่จะไม่โดน splash damage ของมันเนี่ย เพราะเวลาผมไปบวก เวลาชาร์จบวกทีไรโดนทุกทีฮะ มันเสียเลือดโดยไม่จำเป็นนะฮะ ซึ่งไม่ชอบเลยวิธีอะไรแบบนี้
I should be able to get across if I hack that node near the gap.
เนี่ยมันเสียเวลาครับ ต้องทำให้ผมต้องมานั่งเก็บยา โอเคครับ เราโออะไรตรงนี้ฮะ ถ้าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ช่วยโพสต์กันในคอมเมนต์หน่อยนะ ผมตามอ่านทุกอันนะ แน่นอน เพราะผมอยากรู้วิธีของเพื่อนๆเหมือนกัน เพราะผมว่าเพื่อนๆคงเล่นไปไกลกว่าผมเยอะแล้วแหละ ค่อนข้างมั่นใจ มันให้ลงไปไหนล่ะเนี่ย มันมีไปได้หลายทางมากเลยครับ ผมควรจะไปทางไหนเนี่ย ลงไปข้างล่างก็ไม่มีอะไร มีแต่น่าจะเป็นคล้ายๆกับน้ำหรอ เอ้ย โอ้ย อีกแล้ว พอจะไม่ลงจะไม่ลง เผลอกดลงอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวผมขอ
Whew, that'll keep me awake.
คือมันไม่มีอะไรครับ เนี่ย สแกนไม่เจอเลย อ๋อ เป็นเพราะงี้เผื่อตกใช่ไหมฮะ โอเค ได้จำไว้ฮะ ไปไป เสียเวลาฮะ อันนี้เขาให้เราขึ้นไปด้วย เพราะงั้นเราลองขึ้นไปดูฮะ เผื่อมีอะไร เพราะของอยู่ข้างบนมักจะดีเสมอ ลองขึ้นไปดูครับ น่ามีของจริงด้วย อ๋อ ของขายนั่นเอง โอเค ไปทางนี้ครับ โอ้โห ไปได้หลายทางอีกแล้วอ่ะ ทางนี้ไปไม่ได้แน่นอน โอเคครับ เราไปทางนี้ ตรงนั้นเราไม่ไปเก็บเพราะของเราเต็มแล้วฮะ เราไปเลยไปเลยฮะ ผ่านไป อ้อโอ มีจุดให้โอเวอร์ไลท์ แล้วตรงนี้ก็ลงได้ นั่นมีกล่อง โอเคครับ ถ้ามีกล่องค่อยมีค่าในการลงหน่อย เอา กดผิดปุ่มอีกแล้ว โอเค ไปละ เราไปกัน โอเวอร์ไลท์โตะ เอาล่ะ มาโอเวอร์ไลท์กัน ผมขอดูก่อนนะ เกาะผมพร้อมยัง เพราะรู้สึกว่า ถ้ามีเกาะนายพราน
ผมยังไม่อาบน้ำ ได้
เดี๋ยวสักครู่นะครับผมขอดูว่า ชุดไหนมันจะป้องกันสูงสุดนะ เอางี้แล้วกันฮะ เพราะเราเองก็ยังไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยเราจะเจอตัวอะไรอะฮะ
Damn.
เพราะงั้นเรา
More machines.
ไว้นี่ก่อนดีกว่า
Could catch a ride on those to get across. If I don't get shot at by those machines.
ถ้าโอเดี๋ยวนะครับรู้สึกเขาจะเห็นเราแล้ว โอเคเราขึ้นไปดีกว่าฮะ ทำเลนี้ไม่น่าจะ work ละ
You don't see me.
โอ้โห โอเคมี2ตัวนะฮะ ถ้าเราชีวิงลงไปตอนนี้ก็โดนเลยฮะ งั้นเราเอา นี่ อาวุธปาระเบิด โอเค เปิดนั่นแหละครับผม แหลกไปหนึ่งครับ ไม่โดนฮะ เหมือนเขาจะอยู่อีกด้านหนึ่งของวงไอ้นี่นะฮะ ไป
I have to get past this shield.
นั่นไง โอ้ย หลอกคุณหลอกดาว
All that metal's brittle now.
นั่นแหละครับผม ทำให้มันช้าลงแล้วเราก็มีช่องแพรรี่มากขึ้น หอกแรงเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยโดนโอเคครับผมอ่ะ เสียเลือดเล็กน้อยไม่ใช่ปัญหา เราเก็บได้นั่นเอง แต่เราจะดูซิว่าตรงนี้เราไปหาอะไรได้บ้างครับ มีอะไรไหม ไม่มีโอเคเราไปกันต่อครับ
Everything's being moved to the back of this corridor. That has to be the core.
แล้วเราจะไปไหนต่อยังไงต่อแล้วทีนี้ อันนี้เราไปได้ไหม สุดแค่นี้เองครับ ไปไหนไม่ได้ ถ้าผมเดาไม่ผิด ให้เราเดินไปตรงนี้ แล้วก็ออกไปทางนู้น โอเค ไป ที่นี่ไปไหน โอ้ไปได้หลายทางมากเลยครับนี้
I should be able to climb these vents if I time it right.
ให้เราไปทางนี้ครับ โอเค เราก็ไปตามทางที่เขาให้เราไปแต่เอ้ย เดี๋ยวนะครับผม เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เดี๋ยว เฮ้ยทำไมเราปีนไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวนะฮะ ทำไมเราตกอ่ะ อ๋อ โอเค ต้องเร็วฮะ อันนี้ ช้าไม่ได้เลย ลองดูอันนี้ก่อน ว่าเราปีนตรงๆนี้ได้เลยไหม ไม่ได้ครับ มันล็อกไว้ ก็ตกอีก นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผม เดี๋ยวผมขอหาวิธีในการปีนก่อนนะครับเดี๋ยวผมมาอัดต่อนะครับผมสักครู่หนึ่งนะครับ